จากเหตุการณ์โลกในปัจจุบัน ผู้คนทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆล้วนต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อความอยู่รอด ไม่เว้นแม้แต่รายการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก อย่างรายการ MotoGP ที่มีเม็ดเงินหมุนเวียนหลายหมื่นหลายพันล้านบาทต่อปี ก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน
Cycle went flying through turn number three. I was
การที่ไม่มีอีเวนต์ต่างๆ ในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนเริ่มเกมการแข่งขันนั้นทำให้แต่ละทีมสูญเสียเม็ดเงินในส่วนของรายได้ ที่จะนำมาพัฒนาตัวรถแข่งของตนเอง ทางผู้จัดการแข่งขันอย่างดอนน่าก็ได้รับผลกระทบโดยตรง เพราะไม่มีรายได้จากการเข้าชมของแฟนๆทั่วโลก รวมถึงรายได้จากส่วนอื่นๆ ก็ลดน้อยถอยลงไป ถึงอย่างนั้นรายการแข่งขันต้องเดินต่อไป ทางดอนน่าเองก็ได้ปรับตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว โดยออกกฎให้ทุกทีมหยุดการพัฒนาเครื่องยนต์ และช่วยสนับสนุนเงินบางส่วนให้กับทีมเล็กๆ ที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินอยู่ในขณะนี้ วันนี้ Reflex Channel จะนำเรื่องราวของมูลค่ารถแข่งในรายการ MotoGP มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ
In the World Championship, will he take it from the top step of the podium?
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Reflex Channel Channel ที่จะรวบรวมเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตมาเล่าให้กับเพื่อนได้ฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ชัยชนะ สถิติ และประวัติศาสตร์ ล้วนเป็นสิ่งที่ทุกทีมใฝ่หา และอยากคว้ามันมาไว้ครอบครอง ในรายการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์โลกหรือ MotoGP รถแข่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของรายการแข่งขันรายการนี้ การที่ทีมต่างๆ จะมีตัวแข่งที่ perfect ได้นั้น ล้วนต้องมีเงินเข้ามาเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อน เพราะหากมีเงินคุณก็สามารถจ้างวิศวกรหัวกะทิที่มีค่าตัวใน rate ราคาสูง เข้ามาสร้างปีศาจในคราบรถแข่งให้กับคุณได้ อีกทั้งอุปกรณ์และชิ้นส่วนต่างๆ ที่ใช้ในตัวรถก็ต้องเป็นสิ่งที่เป็นที่สุดในด้านนั้นๆ แน่นอนว่าราคาก็ต้องสุดเช่นเดียวกัน ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการสร้างนวัตกรรมรถแข่งขั้นสูงนี้ ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดค่าใช้จ่ายที่ชัดเจน เพราะการอยู่บนจุดสูงสุดของเทคโนโลยีด้านต่างๆ รวมถึงนวัตกรรมหลายตัว เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของนักพัฒนาตัวแข่งในแต่ละค่ายการผลิตทำให้เทคโนโลยีที่เกิดขึ้นกับตัวแข่งนั้น ถูกศึกษาและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา จึงแจกแจงออกมาเป็นตัวเลขแบบเป๊ะๆไม่ได้ แต่ถ้าให้เรามองจากหน้าจอทีวี และลองตีราคาในใจ เจ้ารถแข่งคันนี้ต้องมีราคาที่สูงลิบลิ่วอย่างแน่นอน จากการเปิดเผยของยอดทีมจากค่ายปีกนกอย่างเลปโซฮอนด้าได้บอกเอาไว้ว่าราคาเครื่องยนต์ สี่ จังหวะพิกัด หนึ่งพัน ซีซี ที่ใช้ในตัวแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี รุ่น top class อย่าง MotoGP นั้น มีมูลค่าสุทธิอยู่ที่ สองแสน ยูโร ถึง สองแสนห้าหมื่น ยูโร ต่อ หนึ่ง เครื่องยนต์ คิดเป็นเงินไทยได้ราวๆ เจ็ดล้านหกแสน ถึง เก้าล้านเจ็ดแสน บาท ซึ่งนักแข่งหนึ่งคนจะมีเครื่องยนต์ไว้ใช้งานทั้งหมด ห้า เครื่องต่อ หนึ่ง ฤดูกาล ถ้าเราลองบวกลบคูณหารดูแล้ว ต้องบอกว่าเป็นราคาที่สูงเอามากๆ ถึงอย่างนั้นราคานี้ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายในอุปกรณ์ส่วนอื่นๆบนตัวแข่งที่แต่ละทีมจะต้องจ่ายเพื่อให้ตัวแข่งมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด เมื่อรู้ราคาของเครื่องยนต์กันไปแล้ว ขยับมาดูค่าใช้จ่ายในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในตัวแข่ง อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี กันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นระบบสมองกลหรือ อี ซี ยู เซ็นเซอร์ต่างๆที่มีอยู่ในตัวรถ สามสิบถึงสี่สิบ ตัว ซอฟต์แวร์ และฮาร์ดแวร์ต่างๆในตัวรถ ทั้งหมดนี้มีราคารวมกันอยู่ที่ หนึ่งแสน ยูโร หรือประมาณ สามล้านแปดแสน บาท ซึ่งหากเราจะแยกย่อยลงไปในรายละเอียด แค่ราคาสายเคเบิลของเซ็นเซอร์ที่อยู่ในตัวรถ ก็ปาเข้าไป สองพันห้าร้อย ยูโร หรือประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน บาทแล้ว และราคาที่ต่ำที่สุดของระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในตัวแข่งนั้นจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทเลยทีเดียว ขยับลงมาอีกนิด ชิ้นส่วนที่มีราคาสูงไม่แพ้กัน และเป็นส่วนสำคัญมากในตัวแข่ง นั่นคือระบบเบรก โดยความต้องการระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูง แน่นอนต้องแลกมาด้วยเรทราคาที่สูงเช่นเดียวกัน แม้ เอฟ ไอ เอ จะมีกฎออกมาบังคับใช้ โดยแต่ละทีมนั้นจะสามารถใส่ของแต่งในส่วนของเบรกได้สูงสุดแค่ เจ็ดหมื่น ยูโร แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่ดี เมื่อเราแปลงออกมาเป็นสกุลเงินบาทที่มีมูลค่ากว่า สองล้านหกแสน บาท ที่ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับราคามากๆ เมื่อเทียบกับการใช้งานแบบบ้าระห่ำในการแข่งขันหนึ่งสนาม นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่แพงหูดับเช่นเดียวกัน นั่นก็คือโช้คอัพหน้าและหลัง ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโอลิน สนนราคาที่ต้องจ่ายคร่าวๆ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ยูโร หรือราวๆ สามล้านบาทต่อโช้คหน้าหนึ่งคู่ ค่าใช้จ่ายในส่วนต่อมาคือชิ้นส่วนแฟริ่งที่ใช้ในการประกอบร่างตัวแข่งปีศาจนี้ ชิ้นส่วนแฟริ่งทั้งหมดล้วนทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ วัสดุที่มีประสิทธิภาพสูง และมีน้ำหนักเบา ไม่สามารถตีราคาต่อชิ้นได้ แต่สามารถตีราคาออกมาได้ สอง ยูโร ต่อน้ำหนักคาร์บอนไฟเบอร์ หนึ่งร้อย กรัม อีกทั้งยังมีชิ้นส่วนอลูมิเนียม ที่นำมาใช้ร่วมกันในการสร้างงาน เพื่อสร้างความแข็งแรง และสร้างความยืดหยุ่นได้ในเวลาเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ชิ้นส่วนตัวถัง มือเบรก พักเท้า ล้วนทำมาจากวัสดุเหล่านี้ทั้งสิ้น นอกจากนั้นยังมีแมกนีเซียม ที่นำมาใช้ผลิตในส่วนของขอบล้อ ขอบล้อแต่ละชิ้นที่ทำจากวัสดุนี้ จะสนนราคาอยู่ที่ สี่พัน ยูโรต่อชิ้น หรือราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และยังมีค่าใช้จ่ายของอะไหล่ในส่วนอื่นๆ ที่มีส่วนในการสร้างชิ้นงาน ก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน ยูโร หรือประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองมากที่สุด แต่สำคัญที่สุดสำหรับการใช้งานในการแข่งขัน นั่นก็คือยาง ด้วยคุณสมบัติที่ทำจากสารประกอบพิเศษ และเนื้อยางที่นุ่มมากกว่ายางปกติทั่วไป อีกทั้งมีความสามารถในการยึดเกาะสูง ทำให้มีระยะการใช้งานที่สั้น จึงทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มีมูลค่าสูงมากถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ยูโร ตีเป็นเงินไทยได้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท ต่อยางหนึ่งชุด และหากเราจะรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ใช้ในการสร้างรถแข่ง MotoGP หนึ่งคันนั้นจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ราวๆ สองถึงสาม ล้านยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งมาถึงวินาทีนี้เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยว่ารถแข่งมีมูลค่าสูงขนาดนี้ถ้าล้มขึ้นมาทีหนึ่งจะต้องเสียค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่ ต้องบอกก่อนว่าการพลาดล้มของนักแข่งในสนามเป็นสิ่งที่ผู้จ่ายเงินไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะแค่คุณล้มกระแทกเบาๆแล้วตัวรถถลายไป สองถึงสาม เมตรสามารถสร้างความเสียหายในการซ่อมแซมมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ยูโรหรือราวๆ สี่แสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว ส่วนค่าซ่อมที่เกิดจากอุบัติเหตุรุนแรงถึงขั้นต้องซ่อมในส่วนของยางดิสเบรกระบบกันสะเทือนหม้อน้ำหรือเซ็นเซอร์จะมีมูลค่าในการซ่อมแซมสูงถึง หนึ่งแสน ยูโรหรือราวๆ สามล้านแปดแสน บาท เลวร้ายกว่านั้นหากเกิดความเสียหายกับสวิงอาร์มแชสซีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในถังน้ำมันหรือเครื่องยนต์มูลค่าในการซ่อมแซมอาจเพิ่มขึ้นถึงครึ่งล้านยูโรได้อย่างสบายกระเป๋าทำให้การคัดเลือกนักแข่งที่จะขึ้นมาขับรถมูลค่าสูงเช่นนี้นักแข่งจะต้องมีทักษะและความสามารถที่สูงเพราะหากล้มบ่อยคนจ่ายเงินปวดหัวแน่นอน ส่วนราคาของรถแข่งในรุ่นรองลงมาอย่าง โมโต ทู และ โมโต ทรี จะแยกย่อยราคาออกมาได้ตามนี้รถแข่ง โมโต ทู ประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาทส่วนรถแข่ง โมโต ทรี พิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี สนนราคาอยู่ที่ หกแสน ยูโรหรือประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาท ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าพวกเขาเหล่านี้ลงทุนเม็ดเงินจำนวนมหาศาลไปเพื่ออะไรถ้าในความคิดเห็นของผมการลงทุนกับกีฬาประเภทนี้มันคือการตลาดอย่างหนึ่งการที่ค่ายผู้ผลิตต่างๆทำรถออกมาก็เพื่อให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้จักแบรนด์ของพวกเขาในฐานะรถที่เร็วที่สุดแรงที่สุดในอุตสาหกรรมประเภทสองล้อแลกมาด้วยความไว้วางใจในสินค้าของผู้บริโภคที่เข้ามามีส่วนในการตัดสินใจซื้อรถของพวกเขานั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของมูลค่ารถแข่งรายการ MotoGP ข้อมูลตัวเลขเป็นการประมาณการอาจจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าได้หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับคลิปนี้นะครับก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe รวมถึงกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับทางช่องของเราได้เปิดเพจ Facebook ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกันหน่อยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างเลยสำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Happen is